สวัสดีค่ะสำหรับเช้าวันนี้ก่อนที่เราจะออกไปทำงาน อย่าลืมดูแลคนที่อยู่ที่บ้านก่อนนะคะสำหรับเมนูวันนี้สำหรับลูกชายสุดที่รักของออยนะคะ ก็คือข้าวต้มใส่เต้าหู้ไข่ ใส่ไข่1ฟองแล้วก็ใส่ผักด้วยนิดนึงแล้วก็อย่าลืมหมูสับปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ดูได้เลยค่ะ โอ้โห น้องภูหิวหรือยังครับ หิวหรือยังครับเดี๋ยวรอผักเปื่อยนิดนึงนะคะ ใครว่าเราไม่ใช่ คนดูแลบ้านยังไง ก่อนจะออกไปทำงานก็ต้องป้อนข้าวลูกก่อน ต้องให้ความสำคัญกับใครรู้ไหมคะ ความสำคัญอยู่ที่ไหนอยู่ที่คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราใช่ไหม คนนี้ คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราหิวข้าวแล้วหิวข้าวไหมครับ โอ้มัมมัมมัมเดี๋ยวเราผักเปื่อยแป๊บหนึ่งนะครับ ซ้อมก่อนซ้อมก่อนหนูกินอาหารว่างไปก่อนเลยอาหารว่าง มัมมัมดู โอ้โห สำหรับเด็กวัยนี้นะคะ ต้องทำให้ละเอียดนุ่มเพื่อไม่เป็นการระคายเคืองลำไส้ ควรเป็นอาหารที่ไม่รสจัดนะคะเพราะว่าจะทำให้ไตของเด็กทำงานหนัก ไม่ให้ไข่ ใส่ผักให้กินผัก บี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 เห็นอย่างนี้คิดว่าไม่อร่อยใช่ไหม อ๋อจะกินกับลูกนี่แหละค่ะทุกเช้าเลย ลูกกินอะไรแม่ก็กินอันนั้นเนาะ ส่งกลิ่นหอมออกไปข้างนอกจอแล้วหรือยัง ต้มเปื่อยๆ บี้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 เลยนะคะบี้เลย ถ้าเราไปซื้อโจ๊กถุงในตลาดใช่ไหมคะเขาจะใส่ผงชูรสเยอะอันนี้ไม่มีผงชูรสค่ะ ใส่เกลือกับซีอิ๊วขาวนิดนึง เพิ่มรสชาตินะคะ รอสักครู่หนึ่ง น่าอร่อยมากเลยค่ะ ไข่กับเต้าหู้ไข่เป็นอาหารที่กินง่ายๆ น้องภูเอาถ้วยให้แม่สิลูกถ้วยอยู่ไหนครับขอถ้วยหน่อยเอาถ้วยไว้ไหนครับเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนเดี๋ยวไหม้ ถ้วยค่ะเอาถ้วยมาใส่ข้าวแล้ว ถ้วยมาใส่ข้าว แล้วเร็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 วเอาถ้วยให้แม่หน่อย ช่วยให้แม่หน่อยเร็วมาแล้วต่อไปนี้ผักก็ไม่ต้องให้กินนะคะเพราะว่าให้กินเฉพาะน้ำผักก็พออันนี้ก็เลือกเอาแต่ ของที่น่ากินวันนี้นั้นเลยหมู เต้าหู้ ไข่ด้วยโอ้โหน่ากินมากๆเลยค่ะ มา แหม่มแหม่มแหม่มดูหน้าคนนี้ หิวหรือยัง น่ากินใช่ไหมร้อนใช่ไหมลูกมาเร็วเร็วเร็วได้แล้วค่ะสำหรับเมนูวันนี้ โจ๊กใส่หมูสับใส่ไข่ต้มกับเต้าหู้ไข่ร้อนใช่ไหมคะ สวัสดีครับผมหิวแล้วใช่ไหมครับแม่มแม่มไหมร้อนอยู่ไหมลูกร้อนอยู่ไหม ร้อนไหม ร้อนไหมลูก ค่อยๆคนนะขออนุญาตป้อนข้าวลูกก่อนนะคะไว้เดี๋ยวยังไงจะทำให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีครับร้อนเนาะร้อนเนาะดูลูกชายสิเนี่ยโหร้อนใช่ไหมลูก ร้อนลูกร้อนร้อนเป่าก่อนเป่าก่อน ร้อนอ้าวอ้าวร้อนลูกร้อน โอ้โห ร้อนเนาะแต่หนูหิวครับแม่ ขอเวลาป้อนข้าวลูกก่อนนะ บ๊ายบายพูดบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย